สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้แล้วนะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับ นักเตะทีมชาติไทยหรือช้างศึกชุดU23ของเรา จะลงสนามนะครับในการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติอาเซียน นัดนะครับชิงที่ 3 นะครับ ซึ่งเราจะลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามเกโลลาบุงกาโนสเตเดียมนะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐสปอร์ต True Vision Now AIS Play และ BG Sport นะครับ ในเย็นนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็เตรียมความพร้อมในการที่จะนำชัยชนะหรืออันดับ 3 กลับบ้านให้ได้ ซึ่งในสายตาผมแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์นะจะเป็นทีมที่เราประมาทไม่ได้ และมีรูปแบบการเล่นที่ดีพอสมควร แต่ผมยังเชื่อในศักยภาพของนักเตะของเราแน่นอนครับ ว่าเราจะสามารถกำชัยได้ในเย็นนี้แน่นอน ส่วนนะครับจะเป็นสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ นักเตะของเรานะครับที่จะลงสนามเย็นนี้เนี่ย ผมคิดว่านะ จะมีโอกาสนะครับ ที่จะ มีทั้งโอกาสนะครับ มีทั้งในสิ่งที่เราจะต้องทำ ผมคิดว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูลเนี่ย จะทำการนะครับให้นักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนาม และนักเตะมันจะเป็น 2 รูปแบบนะ ให้โอกาสนักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามด้วย อาจจะเป็นครึ่งหลังนะ แต่ชุดที่จะลงเต็มๆเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นชุดที่โค้ชวัง นะครับคิดว่าดีที่สุดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับชิงแชมป์ชาติเอเชีย ที่กำลังถึงในเดือนตุลาคม และ การแข่งขันใน กีฬาซีเกมปลายปีเดือนธันวา จะเป็นการนะครับทดสอบตัวผู้เล่นนะครับอย่างมั่นใจที่สุดนะครับ ว่าจะเป็นใครบ้าง แล้วนะครับ คิดว่าทีมงานจะประเมินและมีการเสริมทัพเพิ่มอีกนะครับ หลังจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ซึ่งผู้รักษาประตูน่าจะเป็นสรวัตรโพสมันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นนะ เมื่อแมตช์ที่แล้วที่เราแพ้อินโดลูกโทษจุดโทษไปนะครับหลายๆคนบอกว่าเล่นไม่เป็นรูปเป็นทรง แต่ผมคิดว่าเด็กเราเนี่ยมีศักยภาพดีนะครับ ในรุ่นU23ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ยอมรับนะ ว่าถึงแม้ว่าเขาจะครองเกมเหนือกว่า แต่เขาเกือบแพ้ทีมชาติไทยอะ แล้วเขายังคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นที่หนึ่ง นะครับเหนือไทยให้ได้ แต่วันนี้เขายังยอมรับอยู่ว่า ไทยเราหรือช้างศึกของเราเนี่ยเหนือกว่าเขาอยู่ นะครับ การเอาชนะจะเป็นลูกจุดโทษที่ถูกต้องไม่ถูกต้องก็ดีนะใน การที่ผู้ตัดสินไม่ให้เราได้ ในลูกที่สรวัตรเซฟได้นะครับ การยืนบนเส้นหรือไม่บนเส้นเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ประเด็นนะโค้ชวังก็บอกมาเองว่า เราเคารพการตัดสินนะครับ ให้เกียรติกรรมการให้เกียรติทัวร์นาเมนต์ซึ่งถือว่านะผมชื่นชมนะที่โค้ชวังซึ่งเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ย ได้ออกมากล่าวเช่นนี้มันเป็นตัวอย่างนะให้กับนักเตะทุกคนนะครับ ให้รู้ว่าสปิริตเนี่ยสำคัญนะครับที่สุด การแข่งขันเนี่ยจะต้องแพ้ชนะกันด้วยฝีเท้า อะไรที่มันเกิดขึ้นเป็นปัจจัยภายนอกอย่าไปสนใจครับ แข่งขันกันในรูปแบบในเกมเคารพกติกา นะครับ ซึ่ง การแข่งขันในแมตช์ที่แล้วนะครับ มีนักเตะไทยบางคนนะที่ไม่พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยท้องเสียหรืออะไรก็ตามแต่ผมคิดว่านัดนี้นะ นี่ครับคือเหตุผลที่ผมว่าโค้ชวังจะจัดเต็มในครึ่งแรกนะ นักเตะผมคิดว่านักเตะอย่างพลเอกจะไม่ได้เป็นตัวสำรองนะจะลงมาก่อน จะลงมาในครึ่งแรกเลย แล้วก็ นักเตะอย่าง ธนวุฒิโพชัยนะครับ ก็คิดว่าจะได้ลงสนามใน เย็นนี้นะครับ หลังจากที่แมตช์ที่แล้วเขาเป็นตัวสำรอง คิดว่าโค้ชวังจะจัดเต็มนะครับ ในครึ่งแรกเพื่อทดสอบนักเตะที่จะไปยัง ทัวร์นาเมนต์ซีเกมปลายปี นะครับ ส่วนอายุเดี๋ยวมาคัดกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในครึ่งหลังนะครับจะเป็นการปล่อยนะครับ นักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามลงสนาม จะเป็นในรูปแบบนี้ค่อนข้างจะแน่นอนครับในความคิดของผมนะ ครึ่งแรกจะจัดชุดที่จะลุยศึกชิงแชมป์ชาติเอเชีย และซีเกมปลายปี เพื่อที่จะทดสอบครั้งสุดท้ายในรูปแบบเกมนะ หลังจากที่นักเตะเราไม่สมบูรณ์ในแมตช์ที่แล้วแล้วมาแมตช์นี้น่าจะสมบูรณ์ทุกคน และในครึ่งหลังนะครับ เราจะต้องทำผลงานให้นำหรือว่าชนะฟิลิปปินส์ได้ใน ผลสกอร์ก่อน และครึ่งหลังโค้ชวังถึงจะปล่อยนะครับ นักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามลงไปในสนามนะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสได้เล่น นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับ 11 ตัวผู้เล่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเดาไม่ออกหรอก นะครับ ว่าจะเป็นสรวัตรโพสมันนะครับ ภัทรพลหรือว่าเสกสรรราตรีสิทธาบุญล่านะครับยศกรบุรพาศิรภพวันดี พันธมิตรประพันธ์ชัยพลดทน พิชิตชัยเสียนกระโทกพลเอกมณีกรสหพลน้อยวง หรือไม่ นะครับ หรือนะครับจะมีธนาวุฒิโพชัยหรือคนอื่นๆลงมา แต่แนวโน้มนะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าชิงแชมป์ชาติเอเชียเนี่ยจะใช้ชุดไหนนะท่านดูครึ่งแรกได้เลยวันนี้ ผมมั่นใจว่าโค้ชวังจะจัดลงแบบนั้น และครึ่งหลังจะเป็นการปล่อยนักเตะที่ยังไม่มีโอกาสได้ลงสนามครับ นี่คือแนวโน้มของการแข่งขันเย็นนี้ และนะครับขอให้ทุกท่านนะครับส่งกำลังใจให้น้องๆเราด้วย ถึงแม้ว่าจะชิงที่ 3 ชิงอันดับใดก็ตามแต่ เราอย่าลืมครับว่าU23 ทีมนี้นะเป็นทีมพัฒนา และตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียน ชนะหรือแพ้ไม่เป็นไรครับ การรวมทีมครั้งนี้ ผมคิดว่าโค้ชวังได้ปู passion ปูวิธีคิด ให้น้องๆเราได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ เป็นโค้ชผมชื่นชมตรงโค้ช วังเนี่ยเป็นโค้ชที่มีความใจเย็นนะ มีความเป็นลูกผู้ชายตรงไปตรงมานะครับ และทางด้านแท็กติกต่างๆ เนี่ย ผมคิดว่านะโค้ชวังเนี่ยอยากจะใส่แท็กติกมากกว่านี้อยู่ แต่โค้ชวังดูความพร้อมของเด็กก่อน เพราะว่าตอนนี้น้องๆเรายังเล่นค่อนข้างที่จะประสานกันเป็นทีมได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ทางด้านเทคนิคส่วนบุคคลเนี่ย ผมถือว่าเราไม่ได้ด้อยกว่าอินโดนะ และอินโดจะแพ้เราด้วยนะ ในการเข้าทำประตูหรือในการใช้เทคนิคส่วนบุคคลเนี่ย เราไม่ได้ด้อยกว่าอินโดนีเซีย แต่ในรูป basic ต่างๆ ในการเล่นร่วมเป็นทีมเนี่ย การร่วมกันซ้อมแผนการเล่นเนี่ย เขาจะรวมตัวกันนะครับ ในลักษณะที่ มีแนวโน้มในการเล่นในลักษณะที่เป็นรูปแบบการเล่นที่ยาวนานกว่าเรานะครับ ในขณะที่เราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาจากU20และผสมผสานนักเตะ แต่ด้วยการเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนวิธีการเล่นเปลี่ยนแท็กติกต่างๆเนี่ย มันทำให้เด็กเราจะต้องปรับตัวอีกสักระยะหนึ่ง นะครับและนะครับความนิ่ง basic ต่างๆเนี่ยเราอาจจะนะครับยังสู้อินโดไม่ได้ แต่ด้วยทักษะความสามารถส่วนตัวนะครับ sense ฟุตบอลกระดูกเนี่ย นี่แหละครับเป็นจุดสำคัญที่ผมบอกว่าเราไม่ได้แพ้ชาติใดเลย และการเจอกับฟิลิปปินส์ในเย็นนี้นะครับผมคิดว่าเราจะสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้อย่างแน่นอน ขอเชิญนะครับร่วมนะครับส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดU23ของเรานะครับเย็นนี้เวลา 20 นาฬิกา เราจะร่วมนะครับช่วยกันเชียร์ น้องๆของเรานะครับให้ประสบความสำเร็จ นำชัยชนะนะครับเอาอันดับ 3 กลับประเทศไทยเราให้ได้ครับ
ไม่ใช่เทคนิคฟุตบอล แต่จะอยากจะต่อกรกับชาวโลกไม่เสี่ยงโชคกลางวิถีฟุตบอลสากลของเราระบบนิเวศบอลไทยยังไม่ก้าวไกลไร้ระเบียบวินัยหัวใจ ยังไม่สมบูรณ์ไม่เกื้อหนุนนำชัยช้างศึกยังเหลวไหลไม่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งเจแปนเวแกขาดสร้างทีมนโปยังทรนงองอาจหวานกล้ามันไปทั่วโลกก็ติดเกี่ยวมาทำเป็นทีมชาติที่องอาจสามารถเกรียงไกร ข้อที่สองพัฒนาภายในต้องในต้องแยกส่วนจากทีมชาติชุดใหญ่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวดองว่าเด็กใครปิดประตูสร้างเทคนิคแพ้ชัดๆให้เด็กไทยเพื่อบินไปสร้างวิชั่นใหม่ ในต่างแดนข้อที่สามคือสร้างคนผู้ชำนาญรู้หลักการสมัยนิยมเทคนิคพื้นฐานเกี่ยวกับทำให้เด็กไทยชำนาญกันสากลให้เด็กเว่าเพื่ออบรมเพาะบ่มเยาวชนไทยรู้จักหนทางไปสู่หนทางสากลเพื่อหมุนวนกลับไทยในการพัฒนาข้อที่สี่ประชาสัมพันธ์สร้างปัญญาให้รู้ทัน การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการขันแข่งเพื่อรวมแรงในครอบครัวแห่งฟุตบอลไทย คือแก้วสี่ประการต้องแก้ส่วนการทำงานอย่างจริงใจต้องรับทำทันทีเพราะทุกนาทีทุกฉากบนโลกใบนี้เขาทิ้งห่างเขานี่เราพวกเจ้าไปแสนไกลเพื่ออนุชนเพื่อผลแห่งการพัฒนาจะกลับมาเปิดฟ้า ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าแห่งครอบครัว ฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย